เป็นเลยเนาะ
<laughs>
เด้อ
มีแต่ยามมาหา
สีใหม่ลายมือยายมั่งเฮ้ย ผ่านใส่แข่ง
ห้องมันใหญ่เนี่ยเสียแล้วห้องมันใหญ่นะ
ผายดำ
เออ
เจ็ดอันนี่หากยาดีเจ็บปาก
สีใหม่ สีใหม่ลายมือยังเห็นเนาะ
ยังเห็นอยู่
อีพ่อน่ะเฮ็ดอันน้อยๆงามๆได้อีแม่นี่อันโขลอยู่
เด้นี่เนี่ย
ป่าใจป่าใจ
อีแม่ก่อนห้องใหญ่อีแม่นะ
เอาบ่ได้จนปากคอ
อร่อยแบ่งเจ็ดเด้อเจ็ดเซนเจ็ดเซนบ่ได้มันแข็งมันก็เรืองามอยู่แล้ว
ผู้ดาวว่าอยากอัน ผู้ดาวว่าอยากมาบูชาให้ลูกเล่า
เฮ็ดนำกัน
เจ็บปาก
เจ็ดเทนยายนับเจ็ดเทน
ดับเจ็ดเซนละจีกเอานะเจ็ดเซน
ให้ใส่แดก แบ่งรถ
ฮะ
บาดามมาพี่นะโอ้ยเจ้าสิไปล้างหยังบักถั่วนะว่าล้างจังล้างกว่า
ยายห่อมายายห่อ
แม่นบ่ยูทูบเบอร์
เนาะ
บ่ได้มันแห้งมันเรือ
เต็มนี่
สั่งเป็นเนาะ
งามได้ เรือมา
ได้ว่าผู้เฒ่าผ่านหอดผ่านนะหูจักเนาะ
เอ้ยมันก็ใส่นะ
ผู้เฒ่าโบราณ
บ่ได้อ่ะเอ้ยมันบอก
เย็ดบ่อีแม่
เออเอาเจ็ดเด้อบ่ให้เอา
ตั้ง
อุ้มเอาอุ้มเอา อย่าอาบน้ำเด้อพ่อเด้อสองเถื่อละตื่นมา
เย็ดแล้วเห็ดได้อีแม่
เจ็ดแล้วก็ทักผู้ทักก็ทัก
เจ็ดแล้วกับ พักใส่
มัดเฮ้ยมัด
พักได้อีแม่
มันบอกว่าเจ็ดเห็นบ่นะ
เย็ดได้อีแม่
เออเอาเจ็ด
เส้น
เฮานับ
เอาเจ็ดพอดีนะ
ใหญ่เนี่ย
เสร็จใหญ่ๆคุณได้
เออมันถ่ายเส้นคือ
2 4 6 8
กูก็ว่าอยู่เส้นเท้ากล้วย
แปดบอกเขาไปแล้วออกเอามาใส่หมูมัน
ตอนว่างโทรศัพท์โอ้ย
ผูกแขนลูกแปดเสียนซะเนาะเอาว่างใส่วะปากหมออีแม่
เออ เด้บอลเขาทักกับผู้ทักกับทัก
ทักไหนๆเดี๋ยวนี้
ทักใส่นะ
มัดซื่อๆแต่ว่ามัดก้างซื่อๆแต่ว่า
ทกทก ทกกลาง
นี่เฮ้ยเห็นได้นี่เบอร์
อ่า
นี่
โอ้ย
เออ
นี่
จะได้ใหม่ดีว่ะ
สอนดู
กัน
คน
กูตัวนั้นน่ะบักจำบักไก่นะมีแต่ขี้ไข่หัวมัน
อันแรกกูว่า
ใส่เอ๊ะทักอะไรเบิ่งเบิ่งเลย
ใช่
ลมเย็นบ่เคยเห็นจักเถื่อเลย
จะเข้าเห็ดยังได้เขาจังบ่ลงมาได้
แต่จะเพิ่งไปลงมาสบายดีเด้อพี่น้อง
จ้ะ แล้วใส่เพจมันนะเทนเลย
คิดถึงเสมอ
ที่ได้ไข่ ก็มันบ่ได้ติดต่อกันนะ
บ่ได้ขอยอันนั้นเนาะ
สอง สองสี่หก เอายังเกาะ
ก้านมะพร้าวหาว
จับอุ้ย
ก้านมะพร้าวเอามาจาก3-4ก้านแน่
ฮัลโหล
มาแล้ว
ปลา
ซูมาแล้ว
เนี่ยเห็ดลายปานไหนบ่
อยู่ไส
ว่ามันบ่อยหลายต่อเฮ็ดมีมันเลือผูเป็น
แม่บัดมาแล้วแม่เอาการมาข้าวมานำแน่
โอ้โห
อยากไปในการซิดซอย
เอามาค่ะ
มันตัดพัดลม
นี่
แถวกอกอันนี้
ในกอกเคลตัวมันลงขนาดการตายการเตยมันน่ะ
ดูเปิดจะบ่อย
เอามาสี่หาก้านเนี่ยจะใส่อันนี้
โดนเนี่ย
เอื้ออามให้น้ำอาน้ำให้อากินเลย
อาบน้ำให้อามึงเนี่ย
เอาอามาให้นะ
เออเปิดอยู่
เอามาให้น้ำ
เออเอาไปทำไมโทรศัพท์
นะ
2 4 6 7
อาให้น้ำ
นี่เกิดไปละหมกถั่วก็
ประมาณมันสิตก
เขาเห็ดหยัง
อ่ะอีเลยมึงทบอ่ะจะเอาออกให้
ย้อนผักไปขอสั่ง
เอาลงมาอีกเลย
พูดลงมาเบิดเลยลูกหลานก่อน มาลูกมา
เซเซเซ
ออกมาเนี่ย
ไปอยู่ห่างกันน้องน้ำ
แม่เนี่ยทางนั้นนะเย็นเลย
มีเบาฮิปกับ
เย็นทางนั้น ไม่ใช่ฮาราบาวที่มึงที่ไปปักสอง
บ้านผู้ชมเหลือง
มีเอาซิ เบาฮิปนั่งอยู่ตรง
กระท่อมบ่
เบาฮิปนั่งอยู่ตรง
ตรงอะไรอ่ะ
ตรงเก๊ะอะ
ดูบ่อยู่ห้างลูก ลงมายัง
อ้าวผิดทางนะ
ไม่เนี่ย
ไม่ได้ใส่ผิด
ลมเย็น
คนละทาง
ทำเส้นอะไรไหม
ไปบุแค่ในแท็ก
ดูแม่ชอบมาจะบ่มี
โมสุขาลงมาเมื่อพอไปหมอบ หมู
ตกสะเทียนเลย
ลงมาพร้อมพอ
ตกไปปฏิบัติเอวห้างจะบอกกึ่งนะ
ครับไปขายครับ
อ๋อถ้าประธานได้ก็ได้ดอกเพราะว่ามันยังอยู่ ถ้าเป็นขางคนได้ก็ได้
ใช่แขน
ไปซ้ายนะ
เดี๋ยวที่ยังมาอยู่
ถ้าประธานได้ก็ได้หงอนมันสลับกันไป
ไปอยู่ห้านทานนี่ได้เจ้าแม่เมื่อนี่ ไปเมื่อลูก
มันนี่บอก
เอาเลย เลย เลย ลุงฮิปเสื่อนนั่นไม่นั่งไปประเทศนี้เด้อสะ
เข้ามาเปิดเข้าสิไป
มันจะไปกับไปเลยนี่
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เออไป
หนังโมชร้อนอยู่
เมียช่วงสองมาแล้วเนี่ย
เพื่อสิได้ไปเพื่อสิได้มา
ก็สิได้ไปใช่ไหม
โอ้ยกลับมาเนี่ยก็ไปกินเป็ดแบบนั้นน่ะ
กินมาเออ
เฮ้ยก็ได้เป็ดก็ยังคังอยู่
มันยากนะใคร
กินน้ำยานางอะมาเออ
เออนั่นแหละยากนะมือ
นะเพื่อสิรบคนเป็ดเนี่ยเด้อมันบ่คือไก่ได้เป็ด
มันยากเนาะ คนบัวคนดี
ว่าทาบีโดดแล้ว
ไปแม่เมื่อลูกไปแม่
อยากกินเลย แสบขออีกนะ
ไปต้มต้มโอ้
นี่อันนั้นเนาะ
ต้มกับโอ๊บ ใส่หัวขาวมันเป็นไข่เนี่ยมันจะ แซ่บทำแบบนี้
มึงหิมห้องยังน่ะร้อย ฮะ มึงหิมห้องยัง
อู้ อืมไปแต่พี่น้องนะ เนี่ย คนบ่เคยเห็น
อืม
หยงบ่ได้ เชิญมากเลยบอกแขก
ต้องสี่สิบ
เอาเขาสิมาฮอดวันที่10
ใช่
เชิญกับเมียอย่างเด้
มาแล้ว
เสื้อกับเมียน่ะมาฮอดแต่ว่าแต่ไม่ชื่อ
ว่าแล้วเขาสิมาฮอดวันที่10หญ้ามันว่านั่น มีแดงว่านั่น
เมื่อเราเข้ามาล่ะปลา ไปเลยไปเลยหนา จะหนาใส่
ใส่แล้วมันใส่ครีม
มาแล้ว
หนังใส่หนังไข่
เขาสิมาแต่วัน 10 คน
จ้าไหมเนี่ย
มันสิตาย เนาะ พี่น้องมันคืนอืดบ่
อืม
ฮะ
ว่าปลาไม่ยังกูดิ
มันคืนอืดติ
ดังไพ่เลยทั้งนั้นน่ะ
อ้าวดังไฟแล้วเฮ้ย
เอาร่มมา
เออ เปิดอยากแห้งแล้วนี่นะชูเกรดผ่านบุแคนก็มาสอบไปทางไพ่เลย
อ้าวเอ็งบ่ดังไฟสิมาดัง
ตอนนี้แบบแปล ดังดังนะปิ๊ก
ไอ้ผู้แค้นก็หลายคนเอ็งสิมาล่ามักถั่ว
ลงไปเอาเย็นลงไปเอา
จะมีงานศพวันนั้นเริ่มโตแล้วค่ะแต่
เอง มันเก็บมักถั่วมานี่
ตายตายไปหน่อย
ได้ตาม
มีผักฟันอยู่
บ่
บ่เป็นหยังดอก
เก็บมักถั่วมามีแต่เบี้ย
ปีกใช้ผ้าขาว ก่อน
เอา
นี่
เอาควรนะ
ไป
โอ้ย
พอเนาะบ่ได้ไปแจกกันหน่อยเนาะ
เฮ็ดงานน้อยอันนี้
ไปแต่ก็น้องเฮานี่เป็นอยู่ดอก
เออ
คะแนนมีพอบ้าน
คนละคนเขาเจ้าคนละคนก็แล้วมีแต่พ่อกับแม่ไปกินน้ำเขาเจ้าก็ได้
อืม
และคอนี่ต้องมีพอบ้านนั่นนี่
เอาพอบ้านไปนำ
เพราะว่านกับเพราะว่านนั่นไปนะเป็นหลักเป็นฐาน
เออ เอาเส้นมาสื่อกันนะเฮ้ย
อืม กันเพราะว่านถ้าเฮาบ่ได้จดดอกเพราะว่านเข้าคนจด
สอง
บอกหักไป
อืม
มาบ้านเขา
ซื่อๆบอก
ไปซื่อๆแล้วเฮาบ่ได้มีจดหยังได
โจดว่าเขา
อืมแต่
ไปเป็นพยาน
ชัดช้า
เป็นหลักฐานเป็นหลักฐานเออบ่เฮาบ่ได้จด
หลักฐานซื่อๆเนาะ ว่ามีนายบ้านประนำ
มันเป็นสักขีพยาน
สอง
อืมมี
หลักฐาน
ว่าข่าวนี้ได้นี้
เฮ้ยดึงแน่นี่เว้ย
ยังขึ้นบ่
เออบ่แม่นแบบเอาอันยาวเด้
เนี่ย
เฮ้ยนี่ดึงไปนี่เฮ้ย ไหนบอกมันก็ออก
แต่ยังบอกหน้าก็ลงมาน้ำบ่
ไว้ไว้ไว้ตายแล้วค่ะ งามบอกพี่น้องงามบอก
งามจ้า
สองสี่
คนละทางนะ
สองสี่หกเจ็ด
คนละทาง เบิ่งสอง เออ9 เซนพอดีห่างหนึ่ง9 เซนนี่
เห็ดเก่าบ่
ลองไม่ถึงขาด
บ่ พัดแกล้งแล้ว
มีขาดเซนหนึ่ง
ห้าหกเจ็ด
ลงมาเลียนะแม่อีหนูกันข้าวนะ
นี่แบบนี้เว้ยจะเห็นบอกนะ
ยังขึ้นบ่
เออเจ็ดเจ็ด
อ่า
มาดึงเสร็จเจ็ดหนึ่งค่ะก็ผูกไว้ตอนนี้
เอาก็แตกตัวออก
รูดประมาณรูดมารูดมาเนาะ
อืม เออ
โอ้ยอามันคืออยู่ปลายแต่ไปได้ขอดปลายมัน
อันมันก็ มันขอดไว้การภาพ
เออโอ้
บ่บัดตัวมันตายมันสิขอได้
เจ้าได้แต่ว่า
มันเป็นตัวจูงเขาก็เอาบ่ได้ที่
อันบ่คงได้ไปซ่านน่ะก็สิได้จ้ะคงไปซ่านนั่น
เออ
เออก็ได้แล้ว
เทียงน่ะมันก็กะยาวผิด
เราก็ลืมแม่
เออลืมว่ามี
แม่
มันสิบ่สูงยากเออ
แม่ เราก็ลืม
มันสิลืมจะกงไปซ่านนั่นแหละ
เลย
เออ
ไปซ่านเทียงแล้วมันก็กะยาว
เอาลืมค่ะเราก็ลืมคิด
เดี๋ยวว่าบ่ได้
เดี๋ยวแม่มาขี่รถไปเลย
ว่าสิว่า
จะเอามา
ยาตะกกสูงที่ได้กกใจข้าง
ลืมคือว่าพ่อใหญ่ไปปลูกเมียนะคะ
เออ
คือได้
ถ้าแม่อีแม่
เห็นต้นบักใหญ่เลย
แม่
ฮะ
ถ้าแม่อีพ่อก็อีแม่บ่ต้าน่ะเราสิได้กินหมากบ่จัก
โอ้ยก็ได้กินแล้วเออ
เนาะ แม่ว่าน้ำขี้น้ำเขาล้างถ้วยไหลลงได้แม่
ของเขาจะนอนประจำนะหันเนาะ
เลย
อ่าน น้ำในไหลแล้วฮะ
ไปกินแล้ว
ได้กินแล้วนะ
เนี่ยปลูกก็ไผ่ก็ย่านมันมีอยู่หาแถวนั้นน่ะแบบน้ำอีแม่ไหลลง
อืม บ่สั้นบ่ยาวคำสาระปลูกหญ้าเป็นพอดีงาม
กูจะเปิดให้สเตย์ในพัดลมนะ
ตัวฮอตฮอต
จกก็จกบ่ได้
10 นาที
ร่ม
เครื่องนี่ เอาเหยื่อลองไผ่
น้ำชัน
ล่าเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีสบายด
เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
ี
สอง
อืม
เตรียมงานตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เนาะฝ่ายผู้เขต
โดยเตรียมไว้เผื่อมันเกินหน้าเกินหลัง
เฮ็ดไว้
จุดเสาร์อาทิตย์แหละแน่
มันสิมีแน่
อืม